สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่นาซีวีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง MotoGP กันนิดนึงนะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Sprint Race ควรจะมีหรือไม่ควรจะมีนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ การแข่งขันที่เซปังมาเลเซียเพิ่งจบไปต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่สนุกมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับการดูมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะบัญญาย่ากับ MARTIN เราจะเห็นได้ว่าบัญญาย่านั้นบู๊ได้ดีเดือดแหลกลานเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่ MARTIN เองเนี่ยก็ไม่ยอมใส่เต็มข้อเต็มเหนียวเหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วง สามสี่ รอบแรกนั้น ทั้งคู่เนี่ยผัดกันแซงในโค้งครับ ผัดกันกว้างโค้งกันออกไปทั้งคู่เลยนะฮะ ขณะที่ทางตรงเนี่ยก็เกือบจะมีการแปะกันนิดนึงด้วยนะ ก็เสียวนะ เสียวว่าทั้งคู่จะล้มเหมือนกันนะครับ แต่ก็จบมาแล้วนะกับการแข่งขันที่มาเลเซีย ต้องบอกว่านะตอนนี้เนี่ย MARTIN เองเนี่ยมือของเขากำความเป็นแชมป์ MotoGP สองพันยี่สิบสี่ อยู่ในมือแล้วนะครับ ขณะที่บัญญาย่าเองเนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยการที่จะเป็นแชมป์โลกอีกปีนึงเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์แล้วนะตอนนี้ โดยเฉพาะสนามหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขันที่บาร์เซโลนาที่คาตาลันนะครับ ต้องบอกว่าสนามนี้เป็นสนามที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะคุณต้องมีความแม่นยำในโค้งพอสมควร แล้วก็ในส่วนของการยึดเกาะด้วยนะ ขณะที่สนามที่คาตาลันนี้นะครับจะมีโค้งทั้งหมด สิบสี่ โค้ง โค้งขวา แปด โค้ง โค้งซ้าย หก โค้งนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าใครจะได้เปรียบอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่เมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในรอบสปรินต์ บัญญาย่าเองนะฮะพลาดล้มลงไปนั่นเองนะครับ ในรอบสปรินต์ <laughs> ก็ปีนี้เขาคงไม่อยากจะซ้ำรอยเหมือนเดิมนะสำหรับบัญญาย่านะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูผลการสปรินต์น่ะส่วนใหญ่เลยอ่ะฮอเก้มาตินนะจะชนะกับผลการสปรินต์นะครับในวันเสาร์ ซึ่งแน่นอนฮะที่บาร์เซโลนาคาตาลันนี้ก็เป็นสนามสุดท้ายในการตัดสินแชมป์โลกแล้วถ้าเกิดว่า MARTIN เองเนี่ยชนะการแข่งขันในรอบสปรินต์นะครับเข้าเป็นที่หนึ่งเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่าตัวของเขาเองนั้นเป็นแชมป์โลก MotoGP สองพันยี่สิบสี่ ไปเลยนะครับสำหรับ MARTIN นะฮะส่วนบัญญาย่าเองแน่นอนกดดันมากๆเลยในรอบสปรินต์ที่คาตาลันสนามสุดท้ายเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ MARTIN เนี่ยไม่ชนะการแข่งขันที่สปรินต์และตัวของบัญญาย่าเองเนี่ยจะต้องเข้าที่หนึ่งด้วยในรอบสปรินต์นะฮะก็ถือว่าเป็นงานหินงานยากเลยนะสำหรับบัญญาย่าไอ้เรื่องกดดันนั้นมันมีอยู่แล้วล่ะ ก็สำหรับบัญญาย่านะครับเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่าที่คาตาลันบาร์เซโลนาแห่งนี้นะฮะมันเป็นสนามที่ยากคุณจะต้องมีความแม่นยำในการเข้าโค้งนะครับซึ่งบัญญาย่าเองเขาพูดด้วยนะเขาก็บอกว่าอยากให้มีใครสักคนเนี่ยมาช่วยเหลือเขานะครับที่จะเป็นตัวคั่นระหว่างเขากับ MARTIN แต่บัญญาย่าก็บอกต่อว่าณตอนนี้ดูแล้วเนี่ยพวก นักบิดทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะ พยายามผลักดันให้ MARTIN เนี่ยไปอยู่จุดสูงสุดนั่นก็เป็นคำพูดของบัญญาย่าเองนะครับขณะที่บัญญาย่าเนี่ยเขาก็บอกต่อว่าที่บาร์เซโลนาคาตาลันแห่งนี้ในการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็แล้วแต่เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นคำพูดของบัญญาย่านะฮะซึ่งก็ถือว่าสองล้อกลมๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งในรอบสปรินต์เนี่ยต้องบอกว่าบัญญาย่าเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องรอดูนะฮะในการแข่งขันจริง ซึ่งในรอบ sprint เนี่ยควรจะมีอยู่ไหมอันนี้สำหรับส่วนตัวของผมนะผมคิดว่า อืมผมมองอย่างนี้กันว่าถ้าเกิดนักบิดนักแข่งเนี่ยเขาเตรียมตัวมาพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะแข่งขันในวันอาทิตย์เนี่ยแต่เขาจะต้องมาในรอบ sprint อีกเนี่ยในวันเสาร์เนี่ย แล้วเกิดในวันเสาร์เนี่ยไอ้ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาแล้วเกิดเขาพลาดล้มขึ้นมาเนี่ยแล้วเขามีอาการบาดเจ็บฟกช้ำหรือว่า ตรงนู้นตรงนี้มันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องไปแข่งต่อในวันอาทิตย์เนี่ยก็เท่ากับว่าไอ้ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตรง ก็เท่ากับว่าไอ้ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาณตรงนั้นเนี่ยมันก็จะขาดหายไปนะฮะซึ่งก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับ พูดไม่ไหวนะฮะคอแห้งเสียงหายไปเลยนะครับ ก็สำหรับในรอบ sprint อ่ะคุยต่อในรอบ sprint ฮะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปครับความพร้อมของเขาเนี่ยมันก็จะหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนั้นถ้าเกิดเขาพลาดล้มในรอบ sprint ไปนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในรอบ sprint นะครับมันสามารถที่จะชี้วัดได้เลยนะครับในช่วงของปลายฤดูการแข่งขันนะฮะว่าใครเนี่ยจะเป็นแชมป์ MotoGP อย่างปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ MARTIN เองเนี่ยถ้าเกิดในรอบ sprint เนี่ยเขาสามารถชนะเข้าเป็นที่หนึ่งได้เขาก็เป็นแชมป์ MotoGP ไปเลยซึ่งในวันอาทิตย์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วนะในการแข่งขันจริงเนี่ยว่า MARTIN เนี่ยจะใส่เต็มที่หรือไม่คือเขาจะใส่เต็มที่หรือไม่ใส่เนี่ยยังไงเขาเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วสำหรับ MotoGP นะครับก็นั่นแหละมันก็หมายถึงว่านักบิดเนี่ยจะมีแรงจูงใจในวันอาทิตย์ที่จะแข่งต่อไหมขณะที่ไอคนที่รองแชมป์เนี่ยรองแชมป์โลกเนี่ยแน่นอน เมื่อรู้ว่าวันเสาร์ว่าไอคนเนี้ยที่ได้แชมป์โลกเนี่ยได้แชมป์โลกไปแล้วในวันแข่งจริงวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จิตใจไม่อยากจะแข่งเหมือนกันนะสำหรับ ในการแข่งขันวันอาทิตย์นะครับนี่ก็คือผลเสียของรอบ sprint นะฮะส่วนผลดีของรอบ sprint มันก็มีเหมือนกันหนึ่งคนจัดเนี่ยสามารถขายบัตรได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชมเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกันในรอบ sprint เพราะว่ามันมอบความสนุกสนานให้กับผู้ชมได้นะครับ ก็มันมีทั้งดีทั้งเสียแหละแต่ถือว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบเสียหายอะไรนะครับในรอบ sprint แต่ความเสียหายมันก็มีบ้างมันขึ้นอยู่กับตัวนักบิดเองบางคนก็ชอบรอบ sprint บางคนก็ไม่ชอบนะครับบางคนก็อาจจะเหนื่อยเกินไป อย่างบัญญาผมดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบรอบ sprint เท่าไหร่ เพราะว่า MARTIN เองพูดก็พูดเถอะว่าในรอบ sprint เนี่ยเขามักจะทำได้นะเข้ามาเป็นที่หนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆฮะสำหรับ MotoGP ณวันนี้นะครับว่ารอบ sprint ควรจะมีอยู่ไหม ก็ควรจะมีอยู่ไหมสำหรับรอบ sprint อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะก็ ฟังกันแล้วก็คิดตามกันไปด้วยครับว่ามันเป็นยังไงผลดีผลเสียหรือว่ามันเท่ากันอันนี้ก็ต้องไปวัดกันให้ทางด้านของ คนที่จัดเนี่ยเขาเอาไปคิดกันใหม่นะฮะว่ามันควรจะมีอยู่หรือไม่สำหรับรอบ sprint ผมว่าใน MotoGP เนี่ยอะไรอะไรเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเลียนแบบอ่า Formula One ซะหมดหรอกนะเอาให้มันเป็นตัวเองดีกว่าสำหรับ MotoGP นะฮะ สำหรับวันนี้คุยกันนิดนึงสั้นๆนะครับลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ